ก็มาเล่น Line Rangers นะครับ วันนี้วันที่ สามนะครับ มีนาสองห้าหกหกนะ ตัวนี้ผมเปิด พิชเชอร์ Sally ได้นะ เป็นธาตุมืดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับอ่าก็ ถือว่าโชคดีนะครับ ตัวนี้เป็นธาตุมืดนะ ตัวนี้ ก็ใช้ตัวฟรีหนึ่งตัวนะครับ อ่าก็เข้าเข้าเกมประมาณสี่ทุ่ม สี่สิบห้านาทีนะ ก็เดี๋ยวเราไปล็อกก่อน มาล็อกนิดนึงนะ ตอนนี้ ก็มาเพิ่มศักยภาพเป็นสายว่องไวนะครับ ใส่ กบแดงห้าตัวนะ แล้วเดี๋ยวเราทำเป็น ต้องหากบนะครับ หากบ ว่องไว ขอขาดอยู่สี่ ขาด ไซเรนอลิสนะครับมา พอดีมีอยู่พอดีนะ เดี๋ยวผมทำเลยนะ ก็เพิ่ม ใส่ตัว เอมิเลียตัวเดียวก็พอนะครับ ก็เล่นได้เลยนะตัวนี้ ลุงยุทธไปช่วยหน่อยละกัน ก็โอโต้คูณสองนะครับ เอมิเลียตัวก็เดียวก็เกินพอนะตัวนี้เขา ขี่ทีเดียวแตก นะก็เบิ้ลคูณสองเลยจะได้สามตัวหรือเปล่านะต้องรู้นิดหนึ่ง นะ อ่าได้โอเคจบครับ ถือว่าโชคดีนะ ก็เล่นยากสุดง่ายมากนะครับ ก็มารับห้าลูบี้นะครับผม เราสายฟรีนะครับเราไม่เติมนะเกมนี้ นะไปเรื่อยๆนะครับ เพราะถ้าเติมแล้วต้องเติมเยอะนะ นะเราไม่เติมเราใส่ฟรี ก็เดี๋ยวเรามา รวม นะ ไซเลนาลิสนะตัวนี้ สองตัว พอดีมีพอดีนะเดี๋ยวมาทำ มาใส่เกียร์นิดนึง นะตอนนี้เราก็สามารถ ก็ยัดกบ ชมพูได้แล้วนะครับ ลิตหมดเลยนะหมดคลัง อืมตอนนี้เราเดี๋ยวเรามาเพิ่มนะครับ ก็เวล ร้อยสี่สิบ นะ อ่าโอเคครับ ก็กบชมพูผมหมดนะตอนนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้นิดหนึ่ง อ่า ก็ โจมตีสามแสน นะค่าเลือดสองล้านเจ็ดนะครับ เป็น สไตร์นะ ขว้างลูกตรงอันทรงพลัง เพื่อโจมตีศัตรูยกเลิก buff สร้างความเสียหาย สามพัน ทำชะงัก ห้า วิ แล้วก็โจมตีกระเด็นถอยหลังนะ เตรียมขว้างบอลนะตัวนี้ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้พรรคพวก นะเพิ่มอัตราหลบทักษะหกสิบเจ็ดวิ แล้วก็ reset skill นะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ขัดขวาง ศัตรูนะ แล้วก็โจมตีครั้งสุดท้าย ถ้าเป็นเก้าดาวก็หลงเสน่ห์อ๋อแต่ตอนนี้ก็ เอ่อเหลือเก้าดาวนะ ก็ ฟื้นฟูร่างโคลนแล้วก็ เพิ่มแร่นะ น่าจะเพิ่มแร่สามร้อยนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเร็วหมดเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวผมมาใส่เกียร์นิดนึง ใส่ว่องไวนะ เรามาโจมตีนะครับ เจ็ดดาวผมน่าจะไม่มีแล้ว เกลี้ยงนะ เอาใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน ก็พลังโจมตีแล้วกัน พลังโจมตี พลังโจมตี โจมตีกายก็มีปืนนะ สามร้อย ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ ก็ให้มันยืนไกลๆหน่อยนะครับ มันมี reset ด้วยนะ นี่มีฟ้าฟื้นด้วยนะเนี่ย อ่า ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใส่คาถา วิเศษคริสต์มาสนะ ตัวนี้ อ่า อันที่สองก็เป็นหกเหมือนกันนะ มีชุดนะครับ มาลดแร่ก็ได้นะครับ ใส่ลดแร่ก็ได้ จะได้ลดแร่เยอะๆ หรือจะเป็นรองเท้าก็ได้ มันวิ่งเร็วอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมใส่มาเป็น ชุดตัวนี้แล้วกัน ชุดมิโกะของชูนะนะครับ ใส่ไปก่อน ตอนนี้ก็ถือว่าเร็วเลยนะตัวนี้ แล้วก็ลดแร่ก็ได้นะตัวนี้ เดี๋ยวผมดูว่ามีลดแร่ไหม ลดแร่จะได้ อ่า หลุดแร่ มีกระดิ่งด้วยนะ ผมมีกระดิ่งด้วยนะ สิบหก ยี่สิบแปด ใส่กระดิ่งไปแล้วกัน โอเค ตอนนี้ โจมตีล้านแปด นะครับ เลือด ยี่สิบสาม ล้าน โอเค ไปรีวิวกันนิดนึงนะ ตัวเดียว เอาเป็น ดูว่ามันสวยงามไหม skill นะครับ สามเก้าหก นะ ขนนกผมตองหกด้วย ถือว่าโชคดีนะเราตอนนี้ สามเก้าหก นะครับ ตัวเดียว ตัวนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวรีวิวสักสองด่านนะ ยิงเลยนะครับ ยิงเลยนะ ชะงักด้วยนะ อ่า ชะงัก โอ้โหกระเด็นถอยหลังนะครับ ตายเกลื่อนนะครับ สายว่องไวนะ อืม โอ้กระเด็นด้วยนะ ก็คือมัน stun นะครับ มันชะงักก็คือมัน stun นะ แล้วก็ reset skill ด้วยนะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยครับ ก็ยังไม่ตายเลย โอ้โห คือ แร่ใช้น้อยนะ แร่มี buff ระหว่างเดือนนะครับ อ่า โอเค ถือว่าโอเคเลย อ่า เดี๋ยวเราลองไปลงด่าน ยากดูนะครับ อ่า ลองดูด่านยาก ถือว่า skill สวยงามนะ ด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ครับ ลองดู ลองดูครับ auto คูณสองนะ ผ่านได้ไหมนะ ตัวนี้ พีร้อยนะครับ พัดไปก่อน ต้องช่วยนิดหนึ่ง เพราะว่า ด่านนี้น่าจะยากอยู่ ก็ ใช้ปืนนะมันจะอยู่หลังเลยนะครับ จะอยู่หลังเลยนะ อ่า มีบัฟระหว่างเดือนนะครับ ถือว่าโอเคนะ มันเป็นก้อนอะไรสักอย่างหนึ่ง ตีง่ายนะครับ ผ่านนะ อืม โอเค สองด่านนะ ด่านที่สามก็เป็นด่าน เป็นด่าน ยากหกแล้วกันนะครับ ลองดูนะ ด่านยากหก อืมก็ มันตัวเล็กนะแต่ก็โอเคครับผม skill สวยงามนะ อ่ามีเป่าด้วยนะ เป่าหมากฝรั่งนะผมว่า skill สองก็เป็น ลูกบัตเอ่อเบสบอลนะยิง ยิงระเบิด เออยิงปืนยิงปืนใหญ่นะ อ่าโอเค ก็ชนะไป นะครับ มีมี reset ด้วยนะตัวนี้ก็โอเค คือเลือดไม่เยอะแต่ก็เออเลือดกับพลังโจมตีไม่เยอะแต่ก็ทำเก้าดาวได้ นะ เพราะว่ามา reset skill ได้นะครับ อ่าตอนนี้เราเดี๋ยวเรามาเล่น หอคอยด่านหนึ่งหนึ่งแปดนะ เขาบอกให้ใช้พลังอย่างเดียวนะครับ อ่าผมเซตทีมแล้วล่ะนะครับเป็นเซตทีมนี้นะ ลองดูผ่านหรือเปล่า ก็เอาเพื่อนไปได้ด้วยนะ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาทำ เก้าดาวกันนะครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้ โอ้แถว แถวบนสุดมากันเยอะเลยนะโอ้ไม่ได้ครับ สงสัยต้องเอา เดี๋ยวผ่านสามด่านกันดีกว่า เพราะสายพลังมันยากนะครับ เอาเป็น อ่าเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บนะครับ ค่อยมาเก็บเอ่อม่วงไอ้กบดำก่อนนะ เอาเอมิเลียมาสอย มาให้ผ่านหมดก่อนนะครับ นั่น เก้าดาวมาแล้ว เก้าดาวนะ เก้าดาวก็ต้องใส่ว่องไวด้วยนะ นี่ตัวนี้บัฟนะครับ มามา reset skill กัน บ่อยๆเลยนะ นะ เอามาช่วยนะครับเอามาช่วย เอามา buff นะครับ buff เอมิเลียนะ อ่า ได้หรือเปล่า มา buff อีกตัวหนึ่งครับผมก็มาไม่มีไม่มี buff งงไปเลย เอาสายว่องไวอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวผม ชนะไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มาตาม นะ ก็มีเลสมีเลส skill สองตัวนะ อออก skill กันทีๆเลยนะ โอ้โหไปนู่นเลยตอนนี้ เอมิเลียผ่านหอคอยได้สบายมากนะ มี buff ตัวสายว่องไวนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเอมิเลียวิ่งมาก่อน สี่แล้วห้าแล้วนะ เอมิเลียออกแล้ว โอ้โหเก้าแล้วครับ สอยหมดครับ ง่ายๆก็เรายังไม่เอากบ กบดำนะ เอาให้ผ่านไปก่อนนะว่ามันผ่านง่ายนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะว่ามัน ไม่ยากนะครับ ใช้เอมิเลีย นะครับ สายว่องไวครับ ว่องไวหมดเลยนะ ดูกันเอาบ้อง ว่องไวหมดเลยถึงจะได้กบชมพูนะ นะ ก็ต้องเอมิเลียไม่มานะ เอมิเลียไม่มาจะเอาตัวไหนมาแทน ปัญหาเลย เอมิเลียไม่มา ว่องไวหมดนะครับ ก็ต้อง balance นิดนึงนะทีมต้อง balance นิดนึงว่องไวหมด นะ โอเคน่าจะได้อยู่ ว่องไว ว่องไว ว่องไวว่องไวหมดนะ อ่าตัวนี้ได้อยู่ครับ ลองดูถ้าไม่ได้ก็ต้อง เพื่อนมาช่วยครับผม นะลองดู ทีมนี้ก็ วิ่งมาเร็วมาก ไอตัว ตัวกลมๆนะ ตัวกลมๆมาแล้ว รู้สึกเขาจะมีมีป้อมอยู่นะ มีเลส skill สองสองตัวครับ ไอตัว น่ากลัวคือตัวปากเนี่ยมันมีลำนำลำนำเย้ายวนนะ ตีไม่เข้าเลยครับผม ตีไม่เข้าเลย สงสัยต้องใช้เอมิเลียนะครับ เพราะว่า ไม่ไม่เข้าเลยครับผม งงมาก อืม เราต้องให้ผ่านก่อน แม่ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ เอาเอมิเลียมาดีฝ่า นะเอมิเลียมานี่คือจบหมด นะครับ จบหมดทุกด่านแน่นอน ว่องไวนะว่องไว มา buff เอมิเลียนะครับมา buff เอมิเลีย นี่ buff แน่นอน เพื่อนมาช่วยด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับมาเก็บตกนะ ให้ดูว่ามันผ่านก่อนหรือเปล่า โอ้โหยิง ใช้ตัว เซลลี่เบสบอลนี่มานี่โอเคเลยครับ มี stun นะ ขึ้นสี่จุดนะครับ stun ช่วยได้นะ เอมิเลียยิงปากทะลุเลยนะ ขี้แตกหมดนะครับ เอมิเลียเอมิเลีย สู้ตาย เรียบร้อยครับ ช่องสองนั้นมีป้อมอยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์นะตอนนี้ นี่ ยิงไปเรื่อยๆแล้ว แปดสี่แล้วอ่าเจ็ดสองแล้ว ผ่านแล้วแน่นอนนะครับ โอเคเมเลีย ตีหนักมากนะ แล้วก็ reset สองตัวนะครับ โอ้โห เอา พระเอกนะครับพระเอก อ่าเป็นพระเอกเลย มี reset skill สองตัว ก็คือตัว เซลลี่เพชเชอร์คนแรกนะ นะกระเด็นแล้วก็ชะงัก นะก็เพิ่มหลบแล้วก็ reset นะครับ ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็มีตัวบากินะ ยกเลิกอมตะชะงักห้าวิ สร้าง barrier นะครับแล้วก็ reset เพิ่มพลังโจมตีสามร้อย ถือว่าโอเคเลยนะครบเครื่อง ครับอ่าตอนนี้เราก็จะมา ด่านบอสแล้วนะครับอ่าด่านบอส มีบอส มีบอส โอ้โห บอส บอส มีรถด้วยนะ เก้าสามเลยนะ ตีทีเดียวโดน เก้าสาม นะ ลดทีละ เจ็ดเลยนะครับ โอ้โห ไปแล้วนะครับ บอส น่าจะบายบายแล้ว โดนสอยนะครับ เจ็ดแปดสองนะ แปด โอ้โห ไม่เหลือนะครับ บอส ไม่เหลือนะ โดน โดนชะงักด้วยนะ โดนเซลลี่ยิงเข้าไปด้วยนะ ตอนนี้ ชะงักนะครับ นะ ชะงัก พอชะงักแล้วมันย้ายขึ้นมานะ เราต้องยิงให้มันชะงักก่อน พอมันชะงักปั๊บมันก็จะ ย้ายแล้วนะครับ มันจะย้าย โดนเข้าไปนะ หกสิบครับ หกสิบ เรียบร้อยครับ หกสิบ โดนเข้าไปนะครับ แม่ นี่ชะงักอยู่นะ โอ้โห ห้าสิบ โดนเข้าไปนะ ตอนนี้เหลือ มาครึ่งทางเวลาแล้วนะ สองนาทีกว่านะครับ โอ้โห ยิง มีตายนะ มีตายนะ โอ้ โดน โดนเอมิเลียยิงนะครับ โอ้โห โดนเอมิเลียยิง บากิแล้วก็เข้าไปนะ โอ้โห โหดมากทีมนี้ โดนเข้าไปนะครับ ยี่สิบแล้วนะครับ ไม่เหลือนะ ดูแล้วไม่เหลือนะ สิบเจ็ดแล้วนะ ไม่เหลือครับ สิบหก อ้าว สิบหก แต่บอสถือว่าอึดมากนะ บอสตัวอื่นๆนี่โดนเอมิเลียไปไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งวินะ เอ้ย ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ เหลือเจ็ดครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ยิงสอยอย่างเดียวอ่ะ ไม่ยอมนะ เหลือหนึ่งนาทีไม่ยอมนะ ไม่ยอมจริง เหลือหกครับ ห้า อ้าว แถวบนสุด อ่า สี่ครับ โอ้โห โดนเข้าไปนะ ไม่รู้โดนอะไร บากิครับ บากิ เวล เวลแม็ก อ่า แม็กนะ แม็ก เหลือหนึ่งครับ เอ้า จบเลย โอเค เหลืออยู่ สามสิบเก้า วินาที ผ่านไปได้อย่างสวยงาม รับกบไปนะครับ อ่า เหลือด่าน คือ ตีได้วันละสามด่านนะ อ่า ก็ได้กบชมพูมาหนึ่ง หนึ่งอันนะ ผมคงยังไม่ทำเซลลี่เพชเชอร์คนแรกนะ เอามาใส่ ตัวบินผมก่อนให้แม็ก หน้าตัวนี้นะครับเหลืออีก อีกตัวเดียวนะก็ทำเก้าดาวได้นะครับ นะตัวเดียวนะเดี๋ยวไปเก็บมานะ ก็น่าจะได้เก้าดาวแม็กได้นะครับ ตัวนี้นะโอเคเซลลี่เหมือนกัน แม่แต่เซลลี่ก็ถือว่าเก่งนะครับผม ออกมานี่มี reset skill ถือว่าโอเคเลย นะ ตัวนี้เรามาดูนะครับ ก็ เคลียร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หอคอยจบแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเล่น พี วี พี สักตาหนึ่ง โอ้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ ขนนกหมด เอาเป็นด่านวิ่งแล้วกันนะครับ ด่านวิ่งดูซิ พอได้ไหมก็เอาตัว ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปมันก็จะมีบั๊กเพิ่มไปนะ ผมเอาตัวนี้ออกแล้วกัน เป็นธาตุไม้นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีบั๊กเพิ่มขึ้น เล่นหนึ่งตานะครับ ก็วิ่งได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับ ก็ตอนนี้มันก็เป็นออโต้หมดแล้วนะ สมัยก่อนใช้ โปรแกรมเล่นนะครับ ออโต้คูณสองในนี้ไม่ต้องแล้ว เล่นให้ให้เองหมดเลย ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะเหลืออีกสามสิบวินาที ฟื้นฟูนะตอนนี้ เซลลี่ เดี๋ยวออกมานะครับ ก็โจมตีไวแล้วก็วิ่งไวนะ ข้อสำคัญเลยเมื่อกี้เออยังไม่ได้ดู ตัว skill ว่ามันรอกี่วีนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกนิดหนึ่งนะครับ อยู่ประมาณสามแปดหกนะ ก็น่าจะวิ่งได้อีก ลุ้นอีกห้าสิบเมตร ได้ไหมห้าสิบเมตรห้าสิบเมตร นี่บักวิ่งเร็วหน่อยนึงโอเค สี่เก้า สี่แปดเก้าเมตรโอเคจบ ก็ห้าห้าสามนะครับตัวนี้ มาดูอีกนิดนึงจะจบคลิปแล้ว นะครับ ก็ เราก็มาดูพลังโจมตีนะครับมาเป็นสายว่องไวมีโจมตีกายอย่างเดียว นะแล้วก็ความเร็วโจมตีหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถือว่าเร็วมาก เคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งห้านะครับ และโจมตีสองร้อยห้าสิบ มีติดคีมีแรงคีอีกสามร้อยนะ หลบหลีกสามสิบแม่นยำยี่สิบ ถือว่าไวนะครับอัตราการใช้ทักษะ skill หนึ่งนะ เจ็ดวิแล้วก็ skill สองอีกเก้าวินะ ผมใส่ตัวกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ระยะเวลาสร้างสิบสามวิ ถือว่ามาช่วยทีมได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมมีตั๋วอะไรเพิ่มอีกเปล่า ก็เมื่อกี้ผมเปิดตู้นี้นะอ่าตู้นี้ที่ที่ได้ไปนะ ใจจริงอยากได้ตัว บาร์แบตเตอร์เบอร์สามนะครับตัวนี้ ก็ยังไม่ได้นะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันทำง่ายกว่านะ ก็แต่ว่ารอสักนานหน่อยสิบสองกับสิบสองนะ ก็เป็นสายไหวพริบนะครับ โจมตีสองร้อยแม่นยำสามสิบฟื้นฟูสี่สิบ หยุดยั้งลบหกวิ ก็คือไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะว่าไม่มีโจมตีนะครับ เพราะว่ามาทำแต่ก็ได้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคธาตุแสงธาตุมืดว่าจะได้ยากกว่าอยู่แล้วนะ แต่ตัวนี้มันทำง่ายหน่อยเพราะว่ามันเป็น สายธาตุไม้นะ ทำง่ายนิดหนึ่ง ใช้แร่ก็โอเคนะครับ แต่ว่าดูแล้วมันไม่มีโจมตีนะตัวนี้ ก็อาจจะเป็นช่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้อีเวนต์เอาไม่ได้หมดนะครับ ก็ เดือนนี้ มีเกียร์นะครับเกียร์เลียวนาร์ด ก็ข้ามไปนะ เก็บไว้ไป เดือนหน้านะครับมีโคลัมโบนะครับ โคลัมโบก็มีเดือนเว้นเดือนนะ โอเคครับผมก็ เพื่อนๆก็ มาเล่นดูแล้วมาเปิดดูนะครับเผื่อจะได้ไปนะ ก็ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย มาใส่ทีมแล้วก็ ทำให้ ทีมแข็งแกร่งได้นะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปครับ